สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชม ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ยามเย็นที่เวสเตวิกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะคะ ที่เวสเตวิก ประเทศสวีเดนค่ะ Papa ก็ออกมาเดิน หลังจากรับประทานอาหารเย็นนะคะ ก็ออกมาเดิน แล้วก็มาดูวิวทิวทัศน์ ริมทะเลนะคะ สวยงามค่ะ หน้าร้อนนะคะ 2 ทุ่มก็ยังไม่มืดนะคะ ก็ออกมาเดินได้นะคะ ออกมาเดิน ออกกำลังกายย่อยอาหารค่ะ ก็เดินไป เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูชมโน้นชมนี่ไปนะคะ มันมีวิวให้ชมสวยงามค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณริมทะเลนะคะ ริมทะเล ซึ่งก็จะมีบ้าน พักตากอากาศมากมายเลยนะคะ มีเรือ ที่มาจอดไว้นะคะ ก็คือเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ แล้วก็บ้านอยู่ถาวรนะคะ มีตรงบริเวณนี้ก็จะมีท่าจอดเรือด้วยนะคะ ท่าเทียบเรือนะคะ ใครที่มีเรือก็จะเริ่มเอาเรือลงแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนแล้วนะคะ หลังจากที่เอาไว้ใน โรงเก็บเรือหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะเอาเริ่มลงทะเลแล้วนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าก็เอาไว้ไปเที่ยวไปอะไรกันนะคะ อากาศก็ ยังหนาวอยู่นะคะ ยังหนาวอยู่ เพราะว่า ติดทะเลนะคะ ลมทะเล พัดเข้ามาก็จะเย็นมากเลยค่ะ แถวๆนี้ก็จะ หน้าร้อนก็จะมีคนมาตกปลาด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้นเหมือนต้นไทรบ้านเราเลย สวยงามมากค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือต้นอะไรนะคะ แต่ มันคล้ายกับไทรบ้านเราเนาะ ว่าไหม มันสวยมากเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศช่วง2 ทุ่มนะคะ ผู้คนก็ยังเดินออกมาอยู่นะคะ แต่ว่า เราก็ไม่ถ่ายให้เห็นคนที่เดินนะคะ ก็ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะคะ นกบิน นี่ป้าก็ ไล่กล้องตามนกบินนะคะ ไม่ทัน <laughs> ตรงนี้แถวนี้ก็คือท่าเทียบเรือนะคะ ท่าเทียบเรือขนาดเล็กค่ะ ไม่ได้ท่าเทียบเรือใหญ่นะคะ เรือเล็กค่ะแถวนี้นะคะ เป็นเรือของ ประชาชนพลเมืองที่อยู่แถวแถวเวสต์วิกนี้นะคะ ที่จะจอดอยู่แถวนี้นะคะ ถ้าเรือใหญ่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีแต่เรือเล็กค่ะ เรือเล็ก เรือธรรมดานะคะ ก็จะมีเรือเล็กเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ